สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมรถยนต์นะครับ วันนี้กับ Isuzu All New D-Max ครับ Euro สี่ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ที่ระยะทาง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าบอกอาการตื้อรถเหยียบไม่ออกนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเรามาทำการล้างนะครับ ต้องพอร์ตดีนะครับ ก่อนทำการล้างนะครับ รถแสนเจ็ดหมื่นนะครับ อันนี้ลูกค้าถามว่าระยะทางเท่าไหร่ถึงจะมีอาการที่จะล้างท่อร่วมไอดี อันนี้มันอยู่ที่สภาวะของสภาพการจราจรนะครับ แล้วก็การขับขี่ของตัวผู้ใช้รถนะครับ ว่าส่วนใหญ่ใช้รถรอบต่ำหรือเปล่า ก็คือว่าเช่นยกตัวอย่างนะครับ เช่นรถพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของตามตลาดนัดแล้วพาลูกไปด้วยเปิดสตาร์ทเครื่องแล้วนอนรถนะครับ เปิดแอร์นอนรถ อันนี้ อี จี อาร์ ก็ทำงานบ่อยนะครับ เขม่าเข้ามาบ่อย หรือว่ารถที่ใช้ในเมืองใหญ่นะครับ ที่ติดไฟแดงบ่อยๆครับ ก็จะมีเขม่าเข้ามาอุดตันได้ไวขึ้นนะครับ ก็ลักษณะนี้ก็ในช่องนะครับ เดี๋ยวผมปรับแต่งให้ดูด้านในนะครับ ในช่องนี้นะครับเขม่าจับผนังโดยรอบ การเดินของอากาศก็ไม่สมบูรณ์ครับ ภายในท่อร่วมไอดีนะครับเขม่าจับโดยรอบเลยนะครับ เป็นชั้นหนานะครับ ในช่องพอร์ตของไอดีนะครับ ที่ท่านเห็นนี้คือตัวลิ้นวาล์วเปิดปิดนะครับ ตัวเปิดปิดอากาศช่องที่สองนะครับ นี่นะครับ เป็นแผ่นบางๆนะครับ ตัวนี้ที่จริงอ่ะตันขึ้นมาเลยนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับ ถัดมาครับภายในนะครับท่อร่วมเขม่าอุดตันด้านในนะครับ ตัวนี้ก็คือลิ้นอากาศช่องที่สองนี่นะครับ ตรงแกนนะครับ สังเกตดูที่แกนนะครับ สังเกตดูที่แกนนะครับ อ่า พอกเลยนะครับ ตัวนี้ ที่ท่านเห็นนี่ นี่นะครับ ลิ้นเปิดปิดอากาศช่องที่สองนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ทำไมเครื่องท่านถึงจะไม่อืดจะไม่รอรอบครับ ดูที่ปีกผีเสื้อนะครับ หนาขนาดนี้ครับ เดี๋ยวทำการล้างกันนะครับ เดี๋ยวกลับมารวมไม่ดีนะครับ หลังทำการล้างแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็รอทำการประกอบนะครับ ผมจะปรับแสงให้เด่นด้านในเลยนะครับพื้นผิวด้านในนะครับ ขออนุญาตปรับแสงนะครับ เพื่อเห็นผิวอลูมิเนียมนะครับ อ่าท่านจะเห็นว่า พื้นผิว มีความ สะอาดถึงเนื้อในของอลูมิเนียมเลยนะครับ เราจะเน้นล้างด้านในให้สะอาดที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่างานออกมา จะได้สะอาดนะครับ ถ้าท่านสงสัยว่าเอ้าเราล้างสะอาดไหมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับครับ แล้วก็ มอเตอร์ชุดนี้ก็ทำการหล่อลื่นเดี๋ยวไปประกอบเลยนะครับ ช่องพอร์ตไอดีข้างฝาสูบนะครับ หลังทำการล้างนะครับ ตัวนี้ จะให้สะอาดที่สุดนะครับ ตัวนี้เราก็มีวิธีการทำการล้างของทางร้านเรานะครับ เพื่อที่ว่าไม่ให้เขม่ากับตัวน้ำยาไหลเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง Facebook และช่อง You เอ่อช่อง YouTube และช่อง Facebook นะครับ ตลอดจนช่องแฟนเพจนะครับล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมรถยนต์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็ช่างเกตล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยาซ่อมรถยนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ